Älskling, vill du titta? Mm. Mm. Tycker du inte fin?
Min design.
Jag tänkte titta här. För att eh, det är lätt när man tar bort och tvättar.
På vad?
På stolen i köket. I, i våran.
Den ser lite handikapp ut.
Nej, man måste tvätta först.
De du måste tvätta också. Diska.
När du vill använda mina, va?
Nej.
Vet du hur många stycken jag har köpt? Sex stycken. Jag har köpt i alla fall. Och den som jag har köpt.
Nej, det är förbjudet att du köper mer för fel.
Ja, jag vet, det är den sista gången.
Mm.
Yeah, fin, fin. Jag gillar. Jag ser det är jättesöt. Tycker du? Som de ledsen som är trasig visserligen. Tycker du? Oh, den salladgrejer. Åh, så söt. Jag gillar. Åh, titta. <laughs> ทุกคนเบิ่งสีสวยหรือเปล่าคะ Men den dålig kvalitet, jag vet, jag ser det. <laughs> Men den jag behöver. Eh, ibland man behöver. Men det ser ut som leksak faktiskt. Det är inte så bra kvalitet. Titta, titta, titta. Men de är så söt. Titta. Åh, pytteliten. Steka ägg.
Och den jag gör till min soppa ขนมจีน น้ำยาขนมจีน Tycker du bra? Och ต้มยำกุ้ง Håller du med? Nej, du är
Ingen kommentar.
<laughs> Du gillar inte när jag handlar någonting sånt. Jag tycker det är så söt den är. Du kan göra din pizza också. Titta. Mm, titta. Du kan ta din pasta. Shh, shh. Så, massor saker som man ska tänka på. Vi ska diska det. Mm. Plocka tillbaka när man tar ut. Man måste göra.
Är de kokta eller vanliga?
Nej, det var lik. Lämna tillbaka. Ja, ขอบคุณมากครับ <laughs> ดูสเตอร์ อันนี้แฟนก็จะเฮ็ดพิซซ่านะคะ เขาจะมีพิซซ่าสำเร็จรูปมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซอสที่แบบว่าเขาผสมมาแล้วนะคะ นะคะซอสนะคะ อ๋อว่าบรอ ทุกคนว่าสวยหรือเปล่าคะแฟนเปรียวเรา ว่าเปรียวซื้อ <laughs> เปรียวว่าสวยจะตาย แฟนเปรียวเนี่ยบ่รู้เรื่องเลยน่ารักเก๋ไก๋มากค่ะ เบิ่งเวลาหยิบใส่งานก็สะดวก <laughs> ชอบมากเลยค่ะทุกคน เปรียวสั่งสีนี้มา <laughs> สีครีม ส่วนอันนี้สับปะรดนะคะ เปรียวซื้อมาไปต้องอ่ามันเขียวนะคะ เปรียวก็เลยรอจนมันเป็นสีน้ำตาล เนี่ยค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วมื้ออื่นเนี่ยกินพอดี นะคะ อันนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเศษผักนะคะ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักขึ้นฉ่ายของฝรั่งนะคะ เปียวก็เอาแช่แก้วน้ำไว้กระบานออกมาใหม่อีกค่ะ ให้เราได้กินนะคะ นี่นะคะชีวิตต่างแดน <laughs> ซ้ำนี่ก็มีแห้งแล้วค่ะ อันนี้เป็นถังขยะเอาไว้นี่ใกล้ๆมือเขาจุ๊บอันนี้เป็นจะล้างแล้วก็ใส่งานค่ะ สะดวกสบาย อืมแฟนเปียวร้อนเอามะเขือเทศนะคะทาพิซซ่าเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็จะเอาหนาใส่ อืมแหวเด้ชีส อันนี้ก็จะเป็น ชีสค่ะ เปียวบอกให้แฟนนั่นใส่กรรไกรอันนี้ เจ้าใส่ไปแล้วมันสกปรก ของมาจากจีนจะซื้อของมาจากจีน แฟนเจ้านี้ อืมนี่ค่ะเพิ่นก็โหย เพิ่นอยากกินอีหยังอร่อยอร่อยวันนี้เพิ่นเลยว่าซื้อเถอะแม่อยาก เพิ่นก็เลยซื้อมาเฮ็ดนะคะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตในต่างแดน เลิกงานมาตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็เฮ็ดพิซซ่ากิน จะแม่นใส่หลายชีสก็ได้พ่อใหญ่ เนี่ยค่ะส่วนนี้ก็เป็นเนื้อเทียมที่เปรี้ยว ขั่วไว้ให้แฟนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเพิ่นก็เลยเอาใส่เปรี้ยวลงไปข้างล่างนะคะบ่ได้เบิ่งเอาไว้นะคะให้ความร้อนมันได้ที่เราก็จะเอาลงไปนะคะ
Minst en vecka.
Ska du moppa om min verktyg som jag köpt från Kina?
Ja.
Tycker du jag löjligt?
Ja.
Jag tycker det är sött. Du aldrig tycker om när jag köpt någonting från Kina.
Spelar ingen roll varifrån.
Nu vill inte jag spendera pengar. Eller hur? Vad är det som man uh, använder mest stor tomat och lilan?
Nej, det är bara...
Bara vill prova annorlunda sort va?
Nej, bara det som vi har.
อืม อันนี้แฟนเพิ่นเอาเนื้อเทียมใส่แล้วเปรี้ยวลงไปข้างล่างไปมาบ่ทันนะคะ แล้วก็หัวหอมสีขาวซอยใส่แล้วก็บักเขือเทศ เนื้อเทียมพวกนี้เปรี้ยวผัดไว้ให้แฟนเปรี้ยวมื้อวานนะคะ เปรี้ยวก็ใส่ตู้เย็นไว้เวลาเพิ่นอยากกินเนี่ยเพิ่นก็เอามาเฮ็ดท็อปปิ้งหน้าเลยนะคะบ่ต้องเสียเวลาเฮ็ดเปรี้ยวก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นเวลาเราเลิกงานมาเราก็จะหิวนะคะทุกคน นะคะ ชีสอันนี้มันก็จะเป็นชีสที่เขาขูดมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเค้กที่เป็นแผ่นขนมปังแล้วเป็นเกลือนะคะที่ชอบกินอร่อยดีค่ะ อันนี้เปรี้ยวก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากอยากใช้งาน แฟนก็จมหน้าจมหลัง จมแปดจมแปร <laughs> Tycker du den kan bra kvalitet? ฮะ
Mycket bra.
<laughs> แฟนเปรี้ยวแล้วบ่อยากให้เปรี้ยวซื้อแล้วเปรี้ยวซื้อนะคะ เนาะมันมันดูน่ารักดีนะไหมคะทุกคนเบิ่งตะมุตะมิ <laughs> กินมากเลยค่ะทุกคนเบิ่งผักเปรี้ยวหั่นสิใส่แกงอ่อมนะคะ เอ้ยเนี่ยค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็เอาผักเปรี้ยวไว้จั่งซี้นะคะทุกคน เก็บได้กินโดนมากเลยนะคะแช่น้ำไว้นะคะ เห็นบ่ทั้งสวยเหมือนเดิมอันนี้สองอาทิตย์แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็งอกมาใหม่แล้วนี่แหละค่ะของกินเปรี้ยว อืม แกงอ่อมปลาสวายนะคะ ทุกคนเบิ่ง หืมเปรี้ยวเฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เปรี้ยวก็เอาไปกินแล้วเมื่อวานเนี่ยแซ่บแซ่บมื้อนี้เปรี้ยวก็อยากกินอีกนะคะ นึกอยากกินสดร้อนๆนะคะ กินเล่นๆซื่อๆตอนกลางคืนนี่แหละค่ะ คน ผักสัมมะปิค่ะ ยัดลงไปมีหอดฟักทองค่ะ กินกินแบบนี้แหละค่ะมื้อนี้กินกับเล่นนะคะ เอาผักเน้นกินผักตอนเย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงแบบว่า เอ่อลดแป้งตอนกลางคืนนะคะทุกคน แต่ มากินแหน่ น้ำปลาแดกแทน ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวชอบกินข้าวมากนะคะทุกคน แล้วมันมีปัญหากับ อ่า ตัวเองนะคะ เปรี้ยวกินข้าวเปรี้ยวชอบข้าวนะคะ แต่มันบ่ได้ดีสำหรับเปรี้ยวนะคะ ขอกินเมนูนี้นะคะ หืมมาแล้วจ้าทุกคนมากินนำกัน เป็นไดนะคะหนาอร่อยหรือเปล่า อืมค่ะ แกงอ่อมออกจากเตา หอมๆอร่อย อืมควันหุยๆอยู่ค่ะทุกคน มาเด้อจ้ามากินนำกัน แฟนเปรี้ยว ตักไปกินใกล้จะหมดถาดแล้วค่ะทุกคนเบิงเปรี้ยวปฏิฐานตนว่าคืนนี้สิบ่กินนะคะ ก็เลยบ่กิน กินแกงอ่อมอย่างเดียวนะคะ
วันนี้เปรี้ยวกับพ่อบ้านก็พากันเถียงกันเรื่องซื้อของบ่จำเป็นค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนคู่ชีวิตในต่างแดนนะคะเราจะคุยกันแบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ